โอเคมาครับ ผมยกกระถางเสน่ห์จันทร์ดำต้นเล็กมานะต้นใหญ่ยกมาไม่ไหวนะหลังบ้าน มาดูครับว่าความแตกต่างนะครับ ผมยังไม่ได้ทำคลิปก็จะเป็นคลิปนี้ก็ลงในคลิปนี้แล้วกันนะ ความแตกต่าง ระหว่างเสน่ห์จันทร์นาคกับเสน่ห์จันทร์ดำนะครับ นี่ อ่ะเนี่ยให้ดู ให้เทียบกันแบบนี้นะครับ ให้เทียบ ซ้ายมือนี่จะเป็นเสน่ห์จันทร์นาคนะครับ ใบเขาเนี่ยดูลักษณะใบนะ ใบอ่ะ ลักษณะใบเป็นไงครับถ้าเป็นจันทร์นาคในใบเขาจะเป็นทรง ทรงกลมมนเนาะเป็นทรงกลม ทรงกลมมน ก้านเขาเนี่ยจะไม่ได้ดำนะจะไม่ได้ดำสนิทนะ จะไม่ได้ดำจะไม่ได้ดำเหมือน เสน่ห์จันทร์ดำนะ มันจะไม่ได้จะออกดำคล้ำเลย ตัวจันทร์นาคเนี่ยจะมีแบบเขียวๆเนาะ เอ่อบอกบรรยายไม่ถูกอ่ะเออให้ให้ดูตามคลิปแล้วกัน ตามคลิปนี้ นาคเนี่ยมันจะเขียวๆถ้าดำนะครับถ้าดำโทนมันจะออกก้านเขาเนี่ยจะออกดำเลย แต่ไม่ได้ดำสนิทดำแบบ เออน้ำตาลมืดน้ำตาล เข้มหรืออะไรเงี้ยเนาะ อ่ะให้ให้ดูตามนี้ ดูก้าน อืม นี่ก้านเขา นี่ก้านเขา อ่ะทีนี้ดูจันนาค มองมาก็ยังเป็นเขียวๆอยู่ เทียบแค่ ใบเนาะดูใบก่อนละกันโอเคตามสเต็ปเนาะ ใบเนี่ยเขาจะกลมกลมมน กลมมน จะกลมมนไหมไม่แน่ใจนะเนี่ยตามเนี่ยกลมจะออกใบมนมน แต่จันดำเนี่ยเขาจะใบเรียวยาว ใบเรียว ใบออกทรงเรียวหัวใจยาว อ่า ขวามือนี่ดำนะเพื่อนๆ ขวามือนี่จะเป็นจันดำนะที่ผมชี้นะ จันดำนะ ซ้ายมือเนี่ยจะเป็นจันนาคนะครับเสน่ห์จันนาค คนละตัวนะครับแต่ตอนเล็กๆเนี่ยตอนที่เพาะ หรือแยกต้นออกมาเนี่ยลักษณะเขาเนี่ยจะเหมือนกันมากคล้ายกันเลยแหละ ถ้าตอนเล็กๆนะ ถ้าตอนเล็กๆนี่จะดูไม่ค่อยออก เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดู เนี่ยอย่างเล็กๆแบบนี้ เล็กๆแบบนี้ ถ้าหมายถึงว่าเราไปซื้อตามตลาดหรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันเล็กๆแบบเนี้ย บางทีมันจะแยกยาก แต่อันเนี้ยก็เป็นจันนาคแหละ ตัวเนี้ยเป็นจันนาค จันดำ มันจะคล้ายกันจันดำผมหาต้นไม่เจอแต่ตัวนี้เป็นจันนาคที่ผมแยกไว้ นี่จะเป็นจันนาค อ่ะก็ไม่เป็นไร อันนี้ตอนเล็กๆต้นเล็กๆผม เออไม่รู้อยู่ไหน ต้นจันดำนะ ก็ดูดูต้นที่ใหญ่ก่อนก็แล้วกัน เราดู สังเกตต้นที่ตอนลักษณะที่มันใหญ่ๆก่อน มันจะเป็นแบบนี้ครับ ขวามือเนี่ยจะเป็นจันดำเนาะ จันดำเนี่ยตามนี้เลย ลักษณะใบ หลังใบ อันนี้จันดำนะ อันนี้หลังใบเข้าแบบนี้ อ่าเนี่ยหลังใบ อ่า ดูจันนาคหลังใบเป็นไง หลังใบก็ จะว่าหลังใบก็ อืม คล้ายกันไหม หลังใบก็คล้ายกันนะ หลังใบก็คล้ายกัน แต่ลักษณะหน้าใบทรงใบจะไม่เหมือนกัน โอเคเนาะ ก็ คลิปนี้ก็ ฝากพิจารณาไว้เพียงเท่านี้เนาะ เพื่อเป็นความรู้สมาชิก ท่านใหม่นะครับ ท่านไหนที่มีข้อมูลเพิ่มเติมหรือแนะนำอะไรก็สามารถคอมเมนต์ พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ